รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ เย็นเนื้อเต้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้ค่ะจอยจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับอาชีพขายผลไม้ค่ะ แต่เขาไม่ได้ขายผลไม้ธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะว่าเขามีแบรนด์ของเขาด้วยแหละค่ะ นั่นก็คือแบรนด์พรีเมียมฟรุตนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะคัดสรรผลไม้เกรดดีๆค่ะ เพื่อที่จะส่งต่อไปให้กับคนที่คุณรักค่ะ และรู้ไหมคะว่าการทำรายได้ของเขานะคะ ต่อเดือนเนี่ย7หลักเลยนะคะ โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยละค่ะ แต่ก่อนที่จะไปคุยกับเขาค่ะเน่พกแมสมาด้วยนะคะ เราต้องป้องกันค่ะในการใส่แมสก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรานัดคุณเบนซ์ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปพบกับเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นัดกับคุณเบนไว้นะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณเบนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผมเบญจพลวิเศษสินทบนะครับผมเป็นเจ้าของกิจการ Premium Fruit นะครับผมเป็นกระเช้าผลไม้แบบ Delivery ถึงที่ครับผม
คุณเบนซ์ทำพรีเมียมฟรุตพอพูดว่าพรีเมียมฟรุตคือผลไม้ที่แบบพรีเมียมเนาะ
ครับผมใช่ครับ
มันแบบยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้
ครับผมก็คือผลไม้ของทางร้านเราอะครับจะนำเข้าจากหลากหลายประเทศแล้วก็จะเน้นตามที่ตรงฤดูกาลเท่านั้นก็คือว่าในแต่ละช่วงฤดูกาลเราจะมีการคัดสรรผลไม้แต่ละชนิดเข้ามาแล้วก็มาจัดลงกระเช้าเพื่อแสดงถึงความตั้งใจของผู้รับที่เอาไปมอบให้ครับผมใช่ครับผม
อะ อืมค่ะ ซึ่งผลไม้เนี่ยมาจากหลากหลายประเทศ
ใช่ครับผม
คือคุณเบนเนี่ยคัดสรรมาอย่างดี
ใช่ครับใช่
ค่ะอย่างเช่นสตรอเบอรี่เนี่ยจากที่ไหนอะ
ครับตอนเนี้ยสตรอเบอรี่ครับผมของทางร้านเป็นของ
ค่ะ
USA ครับผมจากอเมริกาใช่ก็คือเราก็จะเลือกขนาดไซซ์ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรแล้วก็เลือก
อืมใหญ่มาก
ใช่เวลาเรามาสมมุติว่าสินค้าเรามา1แพ็กเนี่ยเราก็คือจะมีการคัดอีกทีหนึ่งเพื่อว่าเวลาสินค้าไปถึงผู้รับเนี่ยจะต้องไม่มีรอยไม่มีตำหนิอะครับผมใช่ใช่ครับผม
หมายความว่าการที่เราได้มาปกติมันจะมาเป็นลังๆใช่ไหมคะเพราะเราต้องมีการคัดก่อนหนึ่งครั้งไม่ได้หมายความว่าอ่ะลังนี้เขาบอกว่าพรีเมียมแล้วฉันก็จัดเลยไม่ใช่
อาถูกต้องครับใช่ครับ มีการคัดใช่ครับผม ใช่ๆไม่ใช่ครับจะมีการคัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอามาใส่ลงกระเช้า
อืม
ครับ
ตรงนี้มีอะไรยังไงบ้างคะถ้าสมมติว่าแบบว่าเอ้ยเราต้องการเซตเล็กเซตใหญ่
กล่องใหญ่สุดของเราก็จะเป็นกล่องไซส์ประมาณนี้ใช่ครับซึ่งขนาดจะอยู่ประมาณ13คูณ19นิ้วอันนี้จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับผลไม้ที่ใส่เข้ามาในกล่องใช่ครับซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถ
อืม อืม
customize ตัวผลไม้ลงกล่องได้หรือว่าถ้าลูกค้ามีแบบในใจอยู่แล้วสมมติว่าเห็นจากแคตตาล็อกของทางร้านเนี่ย อย่างเช่นอยากจะเปลี่ยนอะโวคาโดเป็นองุ่นเราก็สามารถเปลี่ยนให้ได้ครับราคาของผลไม้ก็จะปรับเปลี่ยนตามผลไม้ที่ลูกค้าเลือกลงมาใช่ครับผมใช่
อืมค่ะราคามันจะมีการขึ้นลง เนื่องจากว่าถ้าเกิดทางลูกค้าอยากจะได้ผลไม้ที่แตกต่างไป
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ว่าเราก็มีแบบที่มันเป็นแบบนี้นะราคาที่เราเซตไว้เรียบร้อยแล้วก็มีเช่นเดียวกัน
อาใช่ครับ เซ ตไว้ใช่ครับผม มีครับผมใช่
ราคาต่ำสุดจนถึงแพงสุด
ต่ำสุดจะไปอยู่ที่609บาทครับผมราคาสูงสุดก็คือจะอยู่ประมาณ6,000บาทใช่ครับผม 600ถึง6,000
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ 6,000คือตัวไหนคะ
ใช่ครับผม ถ้าเป็น6,000ก็คือจะเป็นแพ็กเกจประมาณนี้ครับ
อ๋อจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้
เป็นแพ็กเกจไม้ครับ
หิ้วก็ได้ตั้งก็ได้สวยงาม
ใช่ครับผมถูกต้องครับใช่ครับผม
อา ค่ะถ้าเกิดโครงไว้ให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้สามารถเอาไปดอกไม้มาใส่นู่นนี่นั่นได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับจะได้นึกถึงผู้รับที่เอาความตั้งใจมามอบให้
อ๋อค่ะ ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็อย่างที่คุณเบนบอกก็คือผลไม้ทุกอย่างของเราเป็นแบบพรีเมียม
<chuckles> ครับผม ครับ
จากประเทศต่างๆที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
เราจะคัดสรรมาเลยคนคัดคือเราเองเลยหรือเปล่าคะ
เราจะมีทีม QC ที่คอยคัดตัวผลไม้ครับเวลามา1ปุ๊บเราก็จะมีมาตรฐานของเราว่าผลไม้ชนิดไหนต้องคัดแบบไหนดูยังไงบ้างก็จะเป็นทีมงานที่เขาทำมากับเราตั้งแต่แรกเราก็คอยลงไป train เขาว่าองุ่นต้องดูแบบนี้นะแอปเปิลต้องดูแบบนี้แอปเปิลอย่างเงี้ยเราก็ต้องดีดฟังเสียงข้างในว่าเพราะเรามองข้างในไม่เห็นว่าเนื้อข้างในเขาเป็นยังไงเราก็ต้องดีดเสียงเพื่อฟังดูว่าเนื้อเขาแน่นไหมเขากรอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีกรรมวิธีในการคัดของแต่ละตัวไป
เออใช่ ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะตัวไหนที่เรียกว่าดูแล้วแบบยากที่สุดเลยในการที่คัดสรรผลไม้
จริงจริงๆ คัดที่ค่อนข้างยากครับที่มาแล้วจะค่อนข้างคัดออกเยอะก็จะเป็นพวกเบอร์รี่เพราะว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างช้ำง่ายเวลามาเราต้องดูละเอียดนิดหนึ่งต้องพิถีพิถันในการดูพอสมควรเลยครับใช่ก็เลยจะยากนิดหนึ่ง
ช้ำง่าย ค่ะ เรียกว่าก็มีหลากหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับใช่
detail ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับผม
และเราก็ต้องละเอียดด้วย
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันคือการแสดงถึงความตั้งใจของผู้ที่จะเอาไปมอบให้อะครับเราเลยต้องพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนใช่ครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นหน้าเป็นตาของลูกค้าที่ตั้งใจเอาไปมอบให้นะถ้าเปิดมาแล้วสินค้ามันไม่สวยหรือว่ามันมีตำหนิเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ได้คัดมาแต่หมายถึงว่าอันเนี้ยเราพยายามคัดในทุกๆขั้นตอนให้สินค้ามันออกมาค่อนข้าง100%นะครับผม
อืม อืม ไม่งั้นว่าจะเรียกว่า premium fruit ได้ยังไงใช่ไหม
พรีเมียม <chuckles> ครับผม
นะคะแล้วก็เป็นพรีเมียมจริงๆในทุกๆอย่างค่ะผลตอบรับเป็นยังไงคะเห็นว่าจริงๆทำมากี่ปีแล้วนะคะ
ค่อนข้าง เราทำเข้าปีที่5แล้วครับผมใช่ใช่ครับ
ปีที่ 5แล้ว ผลตอบรับดีขึ้นเรื่อย
ดีขึ้นเรื่อยๆครับลูกค้าก็คือ เวลาลูกค้าเราเข้ามาซื้อสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อแล้วก็จะเป็นลูกค้าประจำกันซื้อซ้ำกันเรื่อยๆเพราะว่าเขาให้ความไว้วางใจในเรื่องของคุณภาพของผลไม้แล้วก็เรื่องของบริการครับใช่
ๆอืม รายได้แอบถามหน่อย
ค่อนข้างโอเคครับก็คือต่อเดือนเนี่ยเราขายอยู่ประมาณเป็น7หลักต่อเดือนครับผม
7 หลักโอ้โห
ใช่ครับผม
จากการลองปรับเปลี่ยนแนวคิดทำให้คุณเบนซ์มีธุรกิจที่ทำรายได้ได้ถึง 7 หลักเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยเรื่องราวของคุณเบนซ์กันค่ะ ว่ามาเริ่มธุรกิจนี้ได้อย่างไรค่ะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ เย็น เนื้อเต้น
จริงๆ premium fruit เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์สำหรับตอนนี้มากๆเลย เพราะทุกคนกำลังดูแลรักษาสุขภาพ
ครับ
และผลไม้นี่ตอบโจทย์มากๆเวลาไปเยี่ยมใครหรือเวลาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ ครับผม ครับผม
จำเป็นมากๆเลย
ใช่ครับผม
ค่ะอยากรู้ว่า ขอถอยย้อนไปเมื่อ 5ปีที่แล้วค่ะ
ครับผม
ทำไมคุณเบ้นถึงอยู่ๆก็ทำอันนี้ดีกว่าไหม
คือตอนแรกอะครับเราขายสินค้าในออนไลน์อยู่เป็นพวกสินค้าแฟชั่นเป็นพวกแว่นตากับนาฬิกาแล้วเรารู้สึกว่าเรา
อ๋อ ตัวคุณเบ้นเอง
ใช่ครับใช่ก่อนที่จะเริ่มทำธุรกิจตรงนี้
ตอนแรก ตอนแรกจบมานี้เรียนทางสายเกี่ยวกับการขายการตลาดอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ครับ เรียนวิศวะครับผมใช่ครับไม่ได้เกี่ยวเลยครับผมใช่ก็
อืมไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ทำไมถึงชอบการขายคะ
ตอนที่ในระหว่างที่เราเรียนเราเริ่มลองขายของในเฟซบุ๊กอะครับแล้วปรากฏว่าโอเคยอดขายมันค่อนข้างโอเคแต่ว่าพอเราขายไปในสักระยะหนึ่งสินค้าเนี่ยก็มีคู่แข่งเข้ามาเยอะมากเราก็เลยมองว่ามันไม่มีแทบไม่เหลือกำไรเลยเราจะทำอะไรต่อดีก็เลยมองว่าเออจริงๆนะตอนประมาณ4-5ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
Trend healthy กำลังมาแล้วประกอบกับว่าทางญาติผมนำเข้าผลไม้อยู่แล้วเราก็เลยมองเห็นโอกาสก็เลยลงมาทำลองมาทำดูครับขายผลไม้ทางออนไลน์ดู
อ๋อ คือเราก็มองหาอะไรรอบๆตัว
ถูกต้องครับใช่
ปรากฏว่าญาติขายผลไม้
ใช่ครับ
ลองคิดว่าเอามาขายออนไลน์ไหมอะไรประมาณนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับจุดเริ่มต้นมันคือแค่นั้นเลยครับ
ตอนนั้นญาติขายแบบตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
เขาเป็นเขาเป็นบริษัทนำเข้าผลไม้ใช่ครับซึ่งเราก็อยู่กับตลาดเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็มีความคุ้นชินเพราะว่าได้มีการไปช่วยงานอยู่แล้วเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็เลยรู้จักรายละเอียดของตัวผลไม้มาก่อนเราก็เลยมองว่าเออจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราก็มี
อ๋อ อืม
ทรัพยากรบางอย่างที่เราพอมีความรู้อยู่แล้วเราก็น่าจะเอามาลองทำดูก็เลยมาลองเริ่มตัวนี้ดูอะครับผม
อืม ค่ะ เริ่มแรกเลยพอเริ่มคิดได้
ครับ
แล้วเรา ขายจากแว่นตาหรือว่าสินค้าทั่วไป
ครับครับ ครับ
มันต้องเสียอะ
ครับผม
กับแว่นตาที่เราแบบมันไม่มีเสียมันเก็บไว้ได้ตลอดอ่ะมันก็ต้องแตกต่างอะ
ครับ ครับ แตกต่างกันครับใช่
ตอนนั้นแบบ แล้วเอ๊ะยังไง
ตอนนั้นเนี่ยเราทำโดยความที่ว่าเราอยากจะทำเราอยากจะเรียนรู้เราไม่ได้คาดหวังว่าผลของการทำเนี่ยจะต้องสำเร็จ100%หรืออะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ ตอนที่เราเริ่มทำเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวสินค้าตัว packaging มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมในช่วงแรกเงี้ยเราคาดว่ากลุ่มลูกค้าที่จะมาซื้อของเราเป็นกลุ่มที่ลูกค้าที่ต้องการซื้อไปทานเองแต่ว่า พอเราเริ่มมี
อืม
packaging พอเราเริ่มมีงานดีไซน์เข้ามากลายเป็นว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเนี้ย ต้องการซื้อไปฝากผู้ใหญ่เอาไปมอบให้ซึ่งมันแตกต่างจากสินค้าในตลาดเงี้ยเราฟังความต้องการของลูกค้าเป็นหลักแล้วก็ค่อยมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองอะครับผมใช่
แรกๆเราคิดแค่ว่าขายเพื่อให้คนที่ซื้อไปไปทานเองที่บ้านเพื่อรักษาสุขภาพ
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เพราะตอนนั้นเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกำลังมา
ใช่ครับใช่
ผลไม้ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดี
ใช่ครับ
สำหรับคนรักสุขภาพ
ใช่ครับผม
ซื้อไปทานเองแต่ปรากฏว่าเอ๊ะเริ่มมีแบบเขาเอาไปฝากผู้ใหญ่เอาไปฝากเพื่อน
ใช่ ใช่ครับ ใช่เริ่มเอาไปฝากเริ่มแบบเอาไปใช้ในโอกาสให้วันเกิดนะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบแสดงถึงความแบบ ส่งสุขภาพที่ดีให้กับผู้รับอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นของที่แบบไปถึงปุ๊บแล้วก็แสดงถึงความตั้งใจจริงๆก็เลยเห็นโอกาสตรงเนี้ยว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเนี้ยเราน่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักเราที่เลือกซื้อของเราก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเรื่อยๆใช่
อืม ค่ะ ครั้งแรกยังเป็น premium fruit เลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไม่ได้
ครับ ตอนแรกก็คือเราเปิดมาด้วยเราออกแบบ packaging ก่อนเพราะเราตั้งใจว่าเราจะมา
ในปีแรกเลยเหรอคะ
ปีแรกเลยครับเราออกแบบก่อนที่จะเริ่มขายด้วยเราออกแบบเป็นกล่องตัวนี้ตัวแรก
เหรอคะ อ๋อเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเราอยากให้แบบ ความเป็นแบรนด์ของเราเนี่ยได้ส่งถึงลูกค้าความเป็นความดีไซน์แบบมินิมอลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยดีไซน์ขึ้นมาก่อนแล้วก็
อ๋อ อ๋อแต่ว่าตัวนี้ตอนแรกเราคิดแค่ว่า
ให้ไปทานเองใช่แต่เรามี packaging ให้
ให้ไปทานเอง ก็จะมีแค่ผลไม้เต็มไปอยู่ในนั้น
ใช่ครับใช่
มีจัดตกแต่งอะไร
ตอนแรกยังไม่มีเลยครับใช่แล้วหลังจากนั้นก็คือเราฟังเสียงลูกค้าว่าเออลูกค้าอยากได้ตรงนี้เพิ่มนะอยากได้ให้ปรับตรงนี้เราก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆใช่ครับให้แบบวิธีการ
อ๋อ
present ผลไม้มันดูน่าสนใจมากกว่าปกติ
เรียกว่าเราเติบโตไปพร้อมๆกับลูกค้า
ถูกต้องครับใช่ครับผม
คือความต้องการของลูกค้าอยากได้แบบไหน เราก็พร้อมที่จะทำตามแบบนั้นแล้วมาปรับเปลี่ยน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
จนเกิดมาเป็นพรีเมียมฟรุตของทุกวันนี้
ถูกต้องครับใช่ครับผม
ในช่วงแรกๆคือขายได้เลยป่ะคะหรือว่าแบบมันมีล้มลุกคลุกคลานบ้างมันมีปัญหาบ้าง
ครับมันผมว่ามันช่วงแรกๆเงี้ยมันมีปัญหากันทุกธุรกิจแหละครับก็คือหมายถึงว่าเราก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่เองเพราะว่าในช่วงตอนนั้นเนี่ยพฤติกรรมของลูกค้าเองอะซื้อผลไม้ทางออนไลน์มันก็ไม่ได้เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะไว้ใจได้ไหมจะเชื่อถือได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราทำไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเหมือนความไว้เนื้อเชื่อใจมันเกิดขึ้น
อ่าอ่าอ่า อ่าค่ะค่ะ อืม
ลูกค้าก็ไปบอกต่อว่าโอเคเจ้านี้ก็แบบเขารับประกันนะหรืออะไรเงี้ยก็เลยทำให้
อื
ยอดของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับผมใช่ช่วงแรกก็ขายยากนิดหนึ่งใช่ครับผม
สร้างความไว้ใจให้กับทางลูกค้า
ใช่ครับใช่
ในช่วงแรกๆที่ขายยากตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า
เราค่อนข้างอย่างที่บอกครับเราค่อนข้างฟังเสียงลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้วเรารู้ว่าจุดไหนที่ลูกค้าอยากได้เราก็รับฟังแล้วก็ถามลูกค้าตลอดแล้วก็ดูจากวิธีการที่เขาเอาไปใช้อะไรเงี้ยแล้วเราก็มา develop เรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆใช่แต่ว่าในช่วงแรกที่ตอนแรกที่ขายเนี่ยก็อาจจะแบบลูกค้าอาจจะแบบไม่ค่อยกล้าซื้อไม่ค่อยไว้ใจบ้างแต่พอเราทำมาสักระยะหนึ่งอันเนี้ยก็คือมัน
ค่ะ มันก็มีฐานลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ใช่ครับผมใช่
ค่ะตอนนั้นเราก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ถือว่าตอนนี้ติดตลาดมากๆเลย
ครับ ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็การทำในแต่ละอย่างคือแบบก็เป็นการใส่ใจ
ใช่ครับผมใช่
ค่ะในทุกๆอย่างเลยทุกๆ detail เลยค่ะ
ครับผม
การคอยสังเกตพฤติกรรมของลูกค้า และความซื่อสัตย์ในการทำธุรกิจ เป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณเบนซ์เติบโตได้เร็วเป็นเท่าตัวเลยละค่ะ แต่เรื่องราวที่ผ่านมาคงไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ เราจะไปฟังกันต่อในช่วงหน้ากันค่ะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ เย็นเนื้อเต้น
เรียกว่าคุณเบนเนี่ยอายุยังน้อยเลยนะคะแล้วก็
ครับผม
เริ่มทำมาตั้งแต่แบบว่ายังเรียนอยู่
ครับผม
มีแนวคิดอะไรอ่ะในการที่ทำธุรกิจและในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องดูแลพนักงานที่ก็บางคนก็อายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แนวคิดในการทำธุรกิจใช่ไหมครับคือมันเริ่มจากตอนที่เราเรียนวิศวะเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีความสุขกับการเรียนเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่แล้วเราก็เลยว่าเอ๊ะงั้นเราลองหาอะไรทำที่เราอยากลองทำดูดีไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยขายของออนไลน์นะตรงเนี้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็มีอีกมากมายหลายอาชีพที่ทำให้เรามั่นคงได้แล้วเราก็มีความสุขด้วยก็เลยเริ่มทำตรงนั้นมาแล้วมันก็มีความสุข
ว่า
เพราะว่าตอนนั้นเราเห็นว่าเทรนด์เนี่ยตัวของการรักษาสุขภาพน่าจะมาแล้วก็ผลไม้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในเทรนด์ของสุขภาพก็เลยมองว่าเอออันเนี้ยมันเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างเป็นเทรนด์โลกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเออเราน่าจะลองมาทำดูแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้มากขนาดนั้นตัวเนี้ยเราคุ้นชินกับเขามาตั้งแต่
คิดว่ามันใกล้ตัวที่สุด
ใช่มันใกล้ตัวที่สุดเราก็เลยลองเลือกจากสิ่งที่ใกล้ตัวมากที่สุดเพราะเรามีความรู้เยอะที่สุดอะครับผม
ค่ะ ค่ะตอนทำธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามมันมีความกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะแบบเอ๊ะลงดีไม่ลงดีเพราะว่ามันต้องใช้ทุนด้วยเนาะมันไม่ได้แบบความว่าโอเคเอามาขายแล้วก็ขายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่
ใช่ ครับ ใช่ครับผม ครับผมใช่ ในตอนนั้นเนี่ยเราอย่างที่บอกครับเหมือนกับว่าเราตั้งเป้าว่าแบบเออมันจะประสบความสำเร็จไหมหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรเราแค่แบบอยากได้ความรู้อยากลองทำดูว่า สิ่งที่เราคิดเนี่ยเราคิดถูกไหมเราสามารถทำให้คนที่เคยซื้อผลไม้อยู่ในตลาดสดหรือซื้ออยู่ในตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยหันมาซื้อออนไลน์ได้ไหมผมคิดแค่นี้เองครับก็เราก็เลยลองเริ่มทำดูโดยไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันผมใช่
นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าคนที่ทำเคลมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่อนข้างมีเยอะเลย
เยอะครับผมใช่
เรียกว่าคู่ค้าดีกว่าเนอะ
ครับผม
คู่ค้าเยอะมากเต็มไปหมดเลยเราแบบมีจุดยืนยังไงแล้วเรารู้สึกแบบอุ๊ยพอคนนั้นขึ้นมาอุ๊ยเราก็กลัวหรือว่าเราคิดว่าเอ้ยเขาเป็นคู่แข่งอะไรยังไงบ้างคะในความคิดของคุณเบน
ครับ ครับผม คือ ในความคิดของผมผมรู้สึกว่าคู่แข่งที่เข้ามาในตลาดนะครับหลายๆธุรกิจหรือหลายๆคนอาจจะมองว่าเออมันน่ากลัวเนาะที่มีคู่แข่งแต่ผมรู้สึกว่าการมีคู่แข่งอะมันดีเพราะว่า
อืม
หนึ่งคือหนึ่งเลยเราได้ active ตัวเองพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆให้เราเหนือกว่าคู่แข่ง สองก็คือว่าทุกวันนี้ครับของผมมาขายเป็นของฝากใช่ไหมครับคนที่บางครั้งเองเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะไม่ได้นึกถึงผลไม้เป็นอันดับแรกแต่ถ้ามีหลายๆเจ้ามาช่วยกันพูดว่าเนี่ยผลไม้เอาไปฝากนะผลไม้เอาไปฝากนะทำให้ภาพจำมันเกิดขึ้นนะครับผมไม่ได้มองว่าตรงนี้เป็นคู่แข่งแต่เรามองว่าเป็นเหมือนคนที่ร่วมธุรกิจกันทำให้ตลาดมันใหญ่ขึ้นมากกว่า
อืม อื มน่ารักมากๆเลยคือเราไม่คิดว่าคนใดคนหนึ่งเป็นคู่แข่งของเราแล้วเราจะมาตีมาโจมตีกันไม่ใช่
ครับผม ครับ ครับผม
แต่กลับเป็นว่ามันจะทำให้ตลาดเนี้มันเติบโตขยายกว้างมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับใช่ครับผม
โอ้น่ารักมากมีหน้าล่ะคะคุณก็เลยมีคนที่แบบ
ผมมองในมุมนี้มาก
เรียกว่ามีคนซื้อเยอะอย่างนี้เพราะเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบคิดบวก
ครับผม ครับผมครับ
แล้วคิดว่าอ่ะมันเป็นธุรกิจที่ทุกคนสามารถทำได้แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าความแตกต่างมันก็อยู่ที่แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ของแต่ตัวเอง
ถูกต้องครับใช่
ปัญหาและอุปสรรคที่เคยผ่านมาแล้วคะในเมื่อเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริการเป็นหลักและยิ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้อาจจะมีบางส่วนที่มันเล็ดลอดไปในเรื่องของช้ำบ้างเสียบ้างในเรื่องของการขนส่งบ้างค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
มันมีปัญหามากน้อยขนาดไหน
จริงๆของเราถามว่ามันมีเคสที่มันอุบิเหตุไหมมันมีครับแต่ว่าเราก็จะพยายามปิดจุดปัญหาตรงนี้อย่างเช่นว่าบางครั้งของไปปุ๊บถนนบางทีมันค่อนข้างขรุขระของไปถึงอาจจะได้รับความเสียหายบ้างเราก็จะการันตีลูกค้าว่าเดี๋ยวเราเอาไปเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งชุดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเพราะว่าอย่างที่บอกครับสินค้ามันเป็นสินค้าที่เหมือนเขาตั้งใจเอาไปให้จริงๆเราก็อยากให้สินค้าที่ไปเนี่ยมันไปแล้วสร้างความประทับใจให้กับเขาใช่ครับผม
อืม อืม อืม
ก็สำหรับคนที่กำลังคิดจะทำธุรกิจนะครับแล้วก็กำลังหาอะไรทำอยู่อย่างนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพราะผมเชื่อว่าในทุกๆครั้งที่เราอยากจะทำอะไรจริงๆเนี่ยมันสามารถทำได้แล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่ตอนนี้ยังไม่กล้าลงมือทำหรือว่าลงมือทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยครับก็อยากเป็นกำลังใจให้เพราะว่าถ้าวันนี้เราไม่หยุดเดินนะครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะถึงเส้นชัยแน่นอนถ้าเราปักธงเอาไว้ครับผม
ถ้าคุณไม่ล้มเลิกไปซะก่อน
ใช่ครับผม
รับรองว่าทุกธุรกิจคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนจากความตั้งใจจริงของเรานะแล้วก็ต้องทำจริงๆด้วย
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ค่ะทุกอย่างมันจะสำเร็จแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
งานบริการที่ดีคือการมีทีมที่ดี และทุกคนในทีมดำเนินไปในทางเดียวกันค่ะ สิ่งนี้จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะจอยเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อีซูซุส่งก้องไกลเอนนี่มวยไทย คว้าชัยในศึกไทยไฟท์ 2020 รอบแรกเป็นผลสำเร็จ อีซูซุร่วมแสดงความยินดีกับก้องไกลเอนนี่มวยไทย คว้าชัยในศึกมวยระดับโลกไทยไฟท์ 2020 โดยสาดหมัดชนะน็อกนักชกจากสหรัฐอเมริกาได้อย่างสมศักดิ์ศรี ดีกรีแชมป์มวยอีซูซุคัพคนล่าสุด และแชมป์มวยอีซูซุคัพซูเปอร์ไฟท์ 2020 เข้าสู่รอบรองชนะเลิศในเดือนพฤษภาคมศกนี้ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นตามมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เป็นการจัดการแข่งขันแบบระบบปิด ไม่มีผู้เข้าชมในสนาม มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในทุกส่วนของสนาม และจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมการแข่งขันเพียง 50 คนเท่านั้น แต่ยังคงจัดเต็มความสนุกสนานตามแบบฉบับไทยไฟท์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ กลุ่มอีซูซุประเทศไทย ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เดินหน้าโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 ส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดแก่โรงเรียนบ้านแปลง อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งที่ 38 ด้วยความมุ่งหวังว่าน้ำสะอาดนี้จะช่วยให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน รวมถึงชุมชนใกล้เคียงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมกันนี้ยังได้มอบเงินสนับสนุนการศึกษา และร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันแก่คณะครูและนักเรียนอีกด้วย โดยมุ่งหวังที่จะบรรเทาความเดือดร้อน ปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด ซึ่งเกิดขึ้นที่โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ฮาตาริ